ไม่ส่งค่ะไม่ส่งตอนเจ้าวันใหม่ค่ะเมื่อในเป็นวันที่ห้าเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดค่ะในตอนในค่ะข้าว Hsai Mork Hom เตออนปีๆน้องๆเฮาค่ะมาโดยเงาลายที่ในเมืองโฮมตุ้มในค่ะเนาะว่าในวันเมื่อในเงาลายเมืองโฮมตุ้มเป็นจึงหือมีจึงหืออยู่ในค่ะอ๋อก็เตลาดไล่ค่ะนะว่าเงาลายที่ในเมืองโฮมตุ้มก็เป็นรองที่อันลีสนใจค่ะเนาะอันเฮาค่ะก้นเมืองอ่าลีปักตาด้วยในค่ะนะว่ามันเป็นจึงหือมีจึงหือยาวในค่ะเนาะอ่อนตั้งสุดในเฮาค่ะมาถ่อมด้วยลองในอีกนึงว่าไหนค่ะโตเตียนโหเปาอาเซียนฮอตแผวที่ในเมืองคมตุ้มตาอบจ้อมมินออนไลน์ว่าจังไหนค่ะ ไหว้ซึกมานยึดอาณาอำนาจจึงเมืองยาวข้าวตั้งสี่เลินปลายสี ปืดยื้อคาแหมตายก้นเมืองกว่ายาวแปดปากปลายนั่นกำลืนสุดค่ะโตแต้นอาเซียนก็ฮอดแผวที่ในเมืองคมตุ่มยาวว่าจังไหนค่ะจ้อมหนังสือข่าว เอ เอฟ พี ออกข่าวไว้นั่นเมื่อวันที่สามเดือนธันวาคมที่หกปีสองพันยี่สิบเอ็ดค่ะเลือนหกลองเก้าคำปีได้ซอยหนึ่งป่าสิพานี แกมพ่องลงฝ่ายนอกเมืองเมืองปลูไนแลผู้นำในอาเซียนโฮมสองก่อค่ะคอดเพียวถึงตีนเนปีต่อเย้าโตหลีงามเสในวันที่สี่นั่นในก็ เดเลยว่าโฮบทบตั้งมินออนไลน์ว่าจังไหนค่ะลองโฮบทบกันตั้งสองฝ่ายนั่นก็อยู่ที่สื่อข่าวซึกมานเตปืนเผาปันโหย่อยมันไหว้หลังโฮบทบกันเย้าโตไหนค่ะว่า พ้องฮอดเพียวเมืองโฮมตุมในโตแต้นอาเซียนสองก่อจ่องเตมีลองโฮบทบจอมลงปองจึง เอ็น ยู จี อันซานคัดดับซึกมันอยู่หืออันว่านั่นแต่ไปไลฮู้จอมเนี่ยค่ะ ลองออกข้าวตั้งปอกกำในกอลูกมาตีปังกลุ่มคึกคักโพนำสูงสุดอาเซียนอันจัดเฮ็ดกว่าเมื่อวันที่ยี่สิบสี่เดือนธันวาคมที่สี่ปีสองพันยี่สิบเอ็ดที่เวียงหลงจากกาตาเมืองอินโดนีเซียเนี่ยค่ะอันผู้นำตั้งเก่าเมืองโคมกันไล่คอแทบตัดปังกลุ่มห้าคอนั่นว่าไหนค่ะ เปสมวนในเกกลางภูเขาจมอาเซียนเขามีข้อตกลงกันไว้ว่าเตอำไลสุกยุงเก้าเกี่ยวจอมการเมืองในเมืองไผมันในเสตากอย้อนว่าลองสุกยุง เมืองโฮมตุ่มในมันมีลอง ย้อนถึงป้า ต่างจึงเมืองยาวแลกูเมืองเมืองในหลุมฝ่าอ่อนกันตึกโซนให้อาเซียนจอยแกลิดปันไหนค่ะ ข้อมูลอันในเลยปึงอิงเอามาที่ห้องการข่าวใต้ฟรีดอมออกไว้ไหนค่ะอ๋อ พี่น้องเฮาค่ะในกอเตเลยว่าเป็นข่าวใหญ่อันนึงค่ะนะเมื่อเลียวในอยู่ที่ โตแต้นหัวเป่าอาเซียนฮอดเพียวที่ในเมืองโฮมตุ่มยาวตอนตาที่ในเมืองโฮมตุ่มคารู้ซ้ำเตมีลองแลกลายจังหืออ่าเตมีลองแลกลายอีสองสิ่งจึงหือมาไหนค่ะเนาะอันในก็เตเลยว่าเป็นในตอนตีอันเฮาค่ะปักตาไปต้วยค่ะนะเพราะว่ามีลองหลังลายสองสิ่งมาเข้าค่ะแต่มาสืบเป็นแพบันพี่น้องเฮาไหนค่ะเนาะมันจังหนังเมื่อเมื่อว่าเนาะเฮาค่ะก็ตึกถ่อมกว่าก้อยค่ะเนาะอยู่ที่อเมริกันตึงมงมองอาเซียนให้แกลิดปัญหาการเมืองที่ในเมืองโฮมตุมหนังไว้ไพ่เนี่ยค่ะเมื่อเลี้ยวอาเซียนก็ฮอตแผวยาวไหนจองเตจังเกลินไล่ห้าปัญหาการเมืองที่ในเมืองโฮมตุมอันเป็นไว้อยู่นั่นนะคะเนาะเฮาค่ะก็สืบไป ปักตาด้วยกว่าแทงค่ะนะอ่าในตอนนึงเฮกำในเตออนพี่น้องค่ะก็ด้วยแทงตอนนึงอ่ามาด้วยฝ่าย เอ็น ยู จี อีกนึงค่ะ เอ็น ยู จี ซ้ำว่าจังหือไหนเนาะ เอ็น ยู จี ค่ะออกลิกลาดลองเคอโลหินจาว่าจังหนังไหนค่ะเมื่อวันที่สามเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดเดือนหกลองเก้าค่ำปีได้ซอยหนึ่งป่าสิบห้านี้ใน จุ่มหลงปอจึงพร้อมโฮมเจอจัด เอ็น ยู จี ไล่ออกลีกปืนเผาเกี่ยวกับเลยลองก้นเคอโลหินจาอันอยู่ในเมืองระแข่งปอดของถูกป่นเป็นสุนไหลสุนเป็นก้นโคมป้าตาเดกึดยิดแปดลองถูกป่นเป็นสุนไหลสุนเป็นเจ้าในเสนั่งหือก้นเคอโลหินจ้ะป้อเตมีสุนไหลสุนเป็นเพ่งเป้งตังกวนเมืองก้อนหนึ่งนั่นว่าจังไหน ในลีกปืนเผาลงปอจึงพ่อมุมเจอจัด เอ็น ยู จี นั่นลาดไว้ว่าปัญหาที่ในเมืองระแข่งอันเป็นมาใน ข้าวตั้งสิบปีค่ะลองอันตับซึกเฮ็ดให้จ้าต่อก้นคือ โลหินจาและป่นเป็นศูนย์ไลก้นยาวในเฮ็ดให้ก้นหน้าโพเสียนไลปลายออกยานอองตีอยู่ด้านเศร้านั้นตาตับซึ่งมานป้อเต หับเอาปุนพรลองตั้งพิษอันเขาเฮ็ดไว้เจ้านั้นอยู่ตีจุ่มลงปอจึงพร้อมห่มเจอจาเสไล่ขับขึงเฮ็ดสร้างไว้อยู่นางเฮอลุ่มตะลากูเมืองเมืองเตเอาตั้งพิษตับซึกมานไหลและแตบตัดปันตามตั้งพิษเนี่ยค่ะ นางฮือป้อเตจังเข็นเตรียมหมายมีใหม่แลหมวดย่าแปดหมายมีก้นเมืองเมื่อปีหนึ่งเหงเก้าปากแปดสิบสองโคมปาหมายมีอันขี้เน็กเต็กเตียงก้นเจอนั่นเสียวและตาให้ก้นเคอหลุยเห็นจาป้อเตมีสุนไลเงาขามปื้นเป็นก้นแลสุนเพ่งเป้งก้นในเมืองจอมหนังหมายมีเปิงแต่แล้วจอมหนังหมายมีเมืองแฟดและดิโมคราซีถูกมีเจอนั่นก็ เอ็น ยู จี เตเก็บเสียงกลางใจก้นในใจเมืองระแข่งโฮมป้าตั้งก้นในเมืองโฮมตุ่มตั้งเสียงสีเฮ็ดสร้างกว่าว่าไหนค่ะ จุ่ม เอ็น ยู จี ยังเตรียมลาดป้าไว้ว่าไม้มีอันเตเข็นเตรียมออกมาใหม่นั่นก็เตอิงเอาลองก้นอันเกิดอองตีปอแม่อันก้นอันเป็นก้นในเมืองโฮมตุ่มเสเฮ็ดสร้างอยู่เป้ซ้ำว่าเป็นก้นอันเกิดในเมืองโฮมตุ่มก็ลีอำใจก้นเกิดในเมืองโฮมตุ่มก็ยาวว่าไหนค่ะ ย้อนลองถูกเฮ็ดให้จ้าเสก้นเคอโรเห็นจาอันปลายกว่าอยู่ไว้ตีในเมืองหิมหอมเจ้านั่นก็หนังหือป้อเตจางปอกมากขึ้น ตีอยู่เก่าลอยอำตุ้มเตอกุงสิขา นั่นก็ไหนเป็นลองอัน เป็นลองอันลองใหญ่อยู่ลองนึงแลอยู่ที่ เอ็น ยู จี เสเตเฮ็ดลีคมหมาย ลองลงลายมือจอมเมืองหิมหอมเสคักตอนตา โรเห็นจาป้อเตจางปอกขึ้นเฮิรนไลนั่นตาโคมมือจอมภูมิปุนพรอันเกี่ยวข้องเจอนั่นก็ เอ็น ยู จี พร้อมโตตั้นไว้อยู่ยาวว่าไหนค่ะ อ๋อค่ะ อันนี้ก็ข้อมูลอันนี้เลยเพิ่งอิงเอามาที่ห้องการข่าวใต้ฟรีดอมออกไว้เนี่ยค่ะ พี่น้องค่ะเพราะว่าเฮาค่ะมาด้วยเงาลายที่ในเมืองโฮมตุ่มค่ะเนาะพ้องย่ามมือเหลียวในก็หลายเจ้อหลายเปิงค่ะนะเฮาค่ะถ่อมถ่อมด้วยเหี่ยวก็เฮาค่ะมาทัดด้วยค่ะนะมังตีๆค่ะเนาะที่ในเมืองใต้ในในอยู่ที่ฝ่ายของสีซึกค่ะนะเปิ้นลงเหี่ยวก็เฮ็ดปันวัดอ่าเดี๋ยวเลยว่าเฮ็ดปันไว้กับโตนั่นน่ะเนาะเฮ็ดปันไว้กับโตมัดปงตินเนี่ยก็ตั้งนำนะคะว่าอ๋อค่ะอันได้ได้ก็ไปหันข่าวเงาตีออกมาเป็นตั้งการก้อยกาเลยยินอยู่ให้นั่นน่ะเนาะค่ะมันก็เป็นลองตีอันลีปักตาต้วยค่ะเนาะว่าเมื่อนามาในมันติสืบเป็นจึงหือมีจึงหือกว่าเที่ยงตอนด่างเงาลายตีในเมืองคมตุ้มว่าจังหนังไหนค่ะอ๋อ ค่ะยินจมพี่น้องค่ะกูก็ค่ะเนาะตีฮับถอมปันเอ็นปันแห้งค่ะเพราะว่ามีลองหลังลายสองสินจึงหือเตเอามาเปิ้นเผาเปิ้นแพปันพี่น้องเฮาค่ะอยู่ในค่ะเนาะพี่น้องค่ะดังหือเตฮู้ข่าวง้าวค่ะเนาะคือตันกูมือวันนั้นก็แคนต่อเต้ไว้ Subscribe ใส่กำค่ะนะมีลองหลังลายสองสินจึงหือเตเอามาอมมาลันมาใครเนค่ะเนาะคมป้าถึงลองการเงินลองการเงินในก็เตเลยว่า เป็นหัวข้ออันนึงอันลีสนใจค่ะเนาะย้อนเพราะว่ามันมีลองแหลกลายอยู่ให้ไหนค่ะ ก็เพราะว่าไรฮู้ลองเคิมนะจังหือมาแทงไหนก็เตมาอบรัดใครในปันพี่น้องเฮาค่ะเนาะเกี่ยวกับเลยลองเงาลายลองการเงินการเงินตีในเมืองโฮมตุมมาสังว่าจังได๋ค่ะนะปอมาด้วยเงาลายมันกูว่าในแต่ก็ขันเงินในมันก็ลงอยู่ติ๊กๆแค่ไหนค่ะในเมื่อเจ้าใน เอ่อแต่เลยว่าจังขันเงินในเมื่อเตๆมันค่ะเนาะเมื่อป่นมาจังได๋ก็สองเฮงปลายว่าสังว่าเนี่ยใจค่ะเมื่อเร็วในก็กึดพันปลายจังได๋ไว้ค่ะนะเพราะว่าหนึ่งแสนเนาะเพราะว่าเงินไทยหนึ่งแสนเนี่ยก็แลกเลยเงินมาแน่แสนอ่า ว่าใหม่ค่ะเพราะว่าลูกดีเงินมาหนึ่งแสนเนี่ยก็แลกเลยเงินไทยก็เฮงปลายให้แนงแก่ค่ะน่ะเงาลายมือเหลือมันเป็นจังไหนค่ะเนาะอ๋อค่ะยินจมกูก็ที่ฮับถอมปันแห้งค่ะย้อนให้อยู่เลยกินหวานและขึ้นเยี่ยมแม่ทรงรอดเพกันเสกำค่ะเนาะแม่ทรงค่ะ